สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหและดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาสีส้มสดใสเลยนะคะแม่
ถูกค่ะ วันนี้วันพฤหัสสีส้ม
ใช่ค่ะ แน่นอนสีส้มแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีโปรดีๆมาฝากด้วยค่ะ
ค่ะ DB9 นะคะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะเขาบอกเป็นสมุนไพร9ชนิดค่ะแจ๊กกะลีนค่ะดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกวันนี้มากับโปรพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองคุณจ่ายเพียง
ค่ะ
990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะ ซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 20 ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 026669456 นะคะ หรือว่าสแกน
ค่ะ
QR code ด้านแม่จุ๊บก็ได้นะคะ
ถูก ค่ะ
QR code หน้าจอหรือว่าพิมพ์ไลน์นะคะ @mayalife ค่ะ รับรองว่าก็จะได้โปรดีๆ ไปดูแลสุขภาพค่ะ เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูสาวหล่อคนนี้ค่ะติ๊นาศุภนาฎนะคะ
อืม ค่ะ โอ
เพราะว่าล่าสุดเขาผันตัวนะคะ
้
มารับบทบาทใหม่ก็คือการเป็นดีเจค่ะคลื่นเมโลนะคะป๊อป
อืม
97.5 นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ก็ติ๊นาเนี่ยเป็นดีเจมาประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะจัดช่วง 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังประสบการณ์ใหม่กับการเป็นดีเจของติ๊นานะคะ รวมไปถึงอัปเดตด้วยค่ะว่ามาเป็นดีเจแบบนี้นะคะ ยังรับงานแสดงอยู่หรือเปล่าจัดไปเลยค่ะ
โอ้ อ่า
สวัสดีค่ะดีเจติ๊นานะคะ จากคลื่น Mellow Pop ค่ะ คือว่าจริงๆเราติ๊นาเป็นดีเจที่คลื่นเนี้ยมาประมาณปีกว่าแล้ว จัดช่วงเวลาบ่าย 4โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะคะ ชื่อช่วงว่าเรื่องนี้อินฟินเฟอร์ค่ะ เราจะมาอัปเดตข่าววงการบันเทิงนะคะ แล้วก็เป็นข่าวเรื่องแบบซีรีส์ละครเรื่องไหนฮิตเรื่องไหนโดนเรื่องไหนดัง ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ เราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังฟังกันค่ะ งานดีเจจริงๆติ๊นาชอบมากเอาจริงย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนติ๊นาก็เคยเป็นดีเจ ที่คลื่นปิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งในรอบ 10 ปีเลย ก็รู้สึกดีใจที่ ได้กลับมาอีกครั้งในวงการดีเจ ความแตกต่างนะคะ จากคลื่น Mellow กับคลื่นอื่นๆเนี่ย Mellow ของเราเนี่ยวันนี้งานวันนี้เนี่ยเขาจัด เพื่อที่แบบว่าเปิดตัวแถลงข่าวว่า Mellow Pop Move to Change นะคะ เราจะเปลี่ยนจากเรดิโอเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์แบบเต็มรูปแบบเลย ใช่เป็นออนไลน์มากขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนทุกคนมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เราสามารถกดฟังแล้วก็กดสามารถดูดีเจแล้วก็สามารถดูศิลปินที่มาคลื่นเราได้เลยเห็นหน้าเห็นตาพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ การเป็นดีเจนะคะเจน่าว่ามันสนุกอะสนุกแบบ เสน่ห์ของมันคืออะไรรู้ไหมคะ คือการที่เรามันสดตลอดเวลา มันพูดอะไรมัน on ไปแล้วมันเป็นคือการไลฟ์อ่ะ มันสดอ่ะ คือพูดผิด อุ้ยมันก็แบบตื่นเต้น challenge เราไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เสน่ห์ของมันเลย ใช่แล้วเราก็ต้องอัปเดต ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองข่าวละครข่าวดาราคือมีการอัปเดตตลอดเวลา อันนี้คือความสนุกเราได้รู้เรื่องชาวบ้านก่อนใครเลย <laughs> ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าติ๊นามาทำเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวนะคะ มีรายการชื่อว่าทอมดันดีนะคะ ก็นี่เลยทอมดันดี ล่าสุดนะคะ พี่อิงฟ้าเพิ่งมาออก แต่ว่าเทปต่อไปเนี่ย เราจะเอาตัว top ที่เป็นวงการ LGBTQ+ มาออก ก็การที่ติ๊นาทำช่องนะคะเอาจริงติ๊นาทำแบบเพื่อนแล้วก็ผู้จัดการด้วยจริงๆเป็น 3 คนเนาะคือเรียกได้ว่าทอมดันดีเนี่ยเป็น channel ที่เป็น รายการทอมรายการแรกของ YouTube เลยดีกว่า ที่เป็นแบบ the แก๊งก๊วนมาแบบมาพูดคุยกันเราจะมา talk กันเกี่ยวกับแบบไลฟ์สไตล์ของพวกเรา ไม่ว่าเป็นเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวการเซ็ตผมการแต่งหน้าหรือว่าการช้อปปิ้งสไตล์ต่างๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมีแบบแขกรับเชิญที่เป็นกระแสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณโมอามีนาก็เคยมาออก แล้วก็มีพี่นิวจิ๋วก็มาออกอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปล้วงความลับเขาเกี่ยวกับแบบเขาเคยคบ ผู้หญิงหรือเปล่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน จะมาเล่าในรายการเราทอมดันดีค่ะ
โอ้ย
ติดตามได้นะคะ จริงๆแล้วงานดีเจเนี่ยคือติ๊นาเคยทำมาก่อนนะคะ
จริง
แล้วก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นการกลับมารับงานดีเจครั้งรวมไปถึงนะคะ
ถูก
YouTube ของเขาทอมดันดีไม่ใช่พี่ทอมดันดีนะ
อ่ะ <laughs>
แต่แปลว่าเป็นแบบเหล่าสาวหล่อรวมตัวกันแล้วมาทำคอนเทนต์นะคะ
ค่ะ
พี่ทอมดันดีเนี่ยมันยุค 90 แล้วเนาะแม่เนาะ
ถูกค่ะนะคะอ่ะมาอีกหนึ่งคนนะคะกับหนังเรื่องบึงกาฬค่ะ
ค่ะ โหนี่โปรเจกต์ยักษ์เลยอ่ะ
เขาบอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วค่ะคุณลีทองคำนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เคยฝากผลงานนะคะสาวรับใช้ทัน Netflix หลายๆคนได้ดูนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาหอบโปรเจกต์นะคะบึงกาฬเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปให้หลายร้อยบริษัทปฏิเสธหมดจนมาเจอนะคะฮอลลีวูดไทยแลนด์นะคะเขาบอก mindset ตรงกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากสร้างอะไรนะคะที่เป็นสัตว์ประหลาดเพราะว่าคนไทยยังไม่มีเขาบอกว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยสูง
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ
9 เมตรนะ
โอ้โห
แล้วก็ไปสั่งทำที่จีน
คือตัวใหญ่มากอืม
3-4 เดือนอะ
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเอากลับมาที่ไทยแล้วก็มีการทดลองนะว่าจะให้ขยับอะไรยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนะคะคุณลีนะคะว่ากดดันการทำหนังเรื่องบึงกาฬเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
อืม
โปรเจกต์นี้ผมคิดมาจาก 5 ปีที่แล้วที่ผมทำ presentation หนังนี้ แล้วก็ ผมไปเสนอโปรเจกต์นี้ภายในประมาณอยู่เมืองไทย100บริษัทเลย แล้ว มีทุกคนแบบไม่อยากลุยกับโปรเจกต์นี้ไง เพราะว่ามันเป็นหนังทุนเยอะมาก แล้วก็ ยากที่จะสร้างแบบนี้ CG คนไทยยังไม่พร้อม ผมก็เสนอไปประมาณ100บริษัท แล้วก็ไม่มีใครแบบอยากได้ ช่างแต่อันเดียวคือ Hollywood Thailand ที่แบบอยากลุยด้วยอยากทำหนังแบบนี้เหมือนกัน mindset ก็เหมือนกัน แล้วก็แบบพัฒนาตัวเองทุกทุกเดือนทุกเดือนหานายทุนที่แบบหาคนที่แบบอยากลุยด้วยแบบนี้บึงกาฬประวัติที่ผมอ่านมาเป็นบึงกาฬที่มีความลับเยอะที่แบบ secret ในภายในบึงน้ำของบึงกาฬ ที่เฉลยไม่ได้ว่าอะไรเป็น secret ของบึงกาฬเพราะว่าตอนนี้มีแบบถ้ำนาคา มีเยอะแยะที่ทุกคนไม่รู้ว่าบึงกาฬมีอะไรบางอย่างในหมู่บ้านอีสานนี้ที่แบบคนปิดบังไว้หรือว่าอะไรเกิดขึ้น เมื่อก่อนใช่ไหม ก็ทำไมเราเรียกว่าในทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายในบึงกาฬตอนทำงานยากสุดคือตอนถ่ายหนัง ถ่ายสัตว์ประหลาด9 เมตร สร้างมาจากเมืองจีน animatronic ต้องบังคับต้องดึงหางต้องขยับตาเองแบบนี้มันถ่ายยากมีฝนด้วยมีควันด้วยนั่นแหละมัน <laughs> ยากคือการถ่ายทำ ใช่ครับคนที่สร้างหุ่นให้เราคืออยู่ฮอลลีวูดชื่อโจดูเชลที่ทำ Avatar มาเนี้ย Predator Alien เขาสร้างโมเดลให้เราแบบนี้แล้วก็ผมเอาไปผลิตในเมืองจีนที่สร้างให้เราภายใน 3-4 เดือนเขาก็ เสร็จแล้วผมก็ไปดูแลว่าหางแบบนี้ไหมเนี่ย9 เมตรแล้วก็ส่งให้เราในเมืองไทย แล้วก็เรามาฝึกทำงานกันเอง <laughs> ประมาณ 3-4 เดือน มา lighting จัดไฟยังไง ขยับหางยังไงแบบนี้เราจะมาซ้อมกันเองประมาณ3-4 เดือน หาทีมงานมาตากล้องมาแบบนี้คอนเซปต์แรกคือ The Lake เป็นหนังแรกของผมที่ผมสร้างมา แต่ ระหว่างทางที่ผมว่างอยู่ผมไปหาทำหนังกับ Netflix เป็น The Maid สาวรับใช้ที่อยู่ Netflix ตอนนี้เป็น Netflix Original ครั้งแรกเมืองไทย ที่เราสร้างมาใช้ประมาณไม่เยอะประมาณ 8 เดือนแล้วก็เสร็จแล้ว หนังมันหนังผีไงก็มันต่างกันก็มีเยอะ เพราะว่าทุกคนเมืองไทยที่คาดหวังกับหนังนี้มากว่าต้องดีนะ มีครั้งแรกนะที่จะทำหนังสัตว์ประหลาดเมืองไทยเนี่ย ผมก็โอเคครับผมครับผมผมก็ทำให้ดีที่สุดครับ <laughs> อยากให้ทุกคนสนุกกับหนังนี้ แล้วก็มัน ให้มันแตกต่างอะไรกับเมืองนอกไง เมืองนอกก็ทำหนังสัตว์ประหลาดเยอะ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีเยอะแยะ แล้วเมืองไทยเรามีบ้าง แต่ผมอยากสร้างอะไรใหม่ๆ ถ้า you เสนออะไรแบบ ปรึกษาวายุมาหรือว่าอะไรที่แบบคนที่รู้จักโอเค มันก็ง่ายขายง่าย มันจะสร้างง่ายทุกคนรู้จัก แต่นี่เป็นอันใหม่เลยเห็นไหมมันแบบอะไรที่แบบคนไม่เคยเห็น you จะเสนอ story ยังไงกับเมืองไทยที่เขาเชื่อถือว่านี่เป็นของเราไทจู
ค่ะ
เขาบอกว่าได้จากแบบว่าคนที่ทำงานในฮอลลีวูดแล้วก็ออกแบบให้ที่เขาทำอวตารไงที่ทำแบบสัตว์ประหลาดชื่อไทจูเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ เห็นบอกว่าส่งทางผ่านเรือมาแล้วมาประกอบไทยด้วยนะคะ
โอ้ อื ม ค่ะ
ก็อุดหนุนกันด้วยนะคะหนังไทยก็เร็วๆนี้ได้ดูกันแน่นอนค่ะมาดูกันต่อนะคะกับมายาออนทัวร์จะพาไปทานชาไม่ใช่ไปดูชาค่ะเพราะว่าชาที่ดีที่สุดคือชาอะไรไหมคุณแม่
จริง ออนทัวร์ <laughs> ชาอะไรคะ
ชาอึนซูนั่นเองนะคะชาอึนอูค่ะชาอึนอูเนี่ยเป็นแบบ
อุ้ย
pop idol ของเกาหลีนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็น ศิลปินวงเอสโท
อื
ล่าสุดนะคะก็มาจัด
ม
fan meeting นะคะที่เมืองไทยค่ะเราเลยจะไปมัดรวมคำถามโดนใจแฟนจาก
ค่ะ
ชาอึนอูกันนะคะบอกว่าหล่อจริงๆหล่อแบบละลายเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมภาพกันเลยค่ะ
저도 너무 คิดถึง
คิดถึง คิดถึงครับ
ผมเองก็คิดถึงครับ
นี่ แฟนๆมักจะบอกเสมอครับว่าอึนอูมีสองร่างอยู่ในคนคนเดียวกัน ร่างหนึ่งคือ ชาอึนอูใช่ไหมฮะอีกร่างหนึ่งคือใครนะฮะ เดทำไมเขาถึงบอกว่าอึนอูมีสองร่างในคนเดียวกันคือชาอึนอูหนึ่งร่างดงมินหนึ่งร่างสองคนนี้เหมือนกันหรือต่างกันยังไงไหมครับ
뭐 사실은 뭐 같은 사람이지만
เด็ก
그래도 뭐 은우는 좀 더 <laughs> 뭐라 해야 되지? 네, 좀 더 <laughs> 지금의 모습인 것 같고 동민이 좀 더 편하고 캐주얼한 모습이지 않을까.
เด็ก
จริงๆแล้วก็เป็นคนเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่า ชาอึนอูเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นเนี่ยที่คุณเห็นอยู่ตอนเนี้ยนะครับมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็น
อ่า
ดงมินเนี่ยก็จะเป็น ออกสบายๆ casual มากกว่า
อ่า
어, 뭐 제가 좋아하는 뭐 운동을 한다거나 아니면 좋아하는 사람들이랑 맛있는 걸 먹거나
네
뭐 마시거나
네
뭐 그렇게 해서 얘기를 좀 많이 하는 편인 것 같아요.
ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ออกไปรับประทานอาหารหรือว่าดื่มกับคนที่เราสนิทใจนะครับก็จะใช้เวลาในการทำสิ่งเหล่านี้ครับ
ออกกำลังกายช่วยคลายเครียดเรื่องกินก็ช่วยคลายเครียดเหมือนกันเมนูโปรดขอสักเมนูหนึ่งได้ไหมครับที่แบบโอ้โหกินแล้วหายเครียดเลยสักหนึ่งเมนูได้ไหม
음. 메뉴?
เอ๊ะ
아, 뭐 태국에 왔으니까 저 태국 음식 중에 저 푸팟퐁 커리 엄청
โอ้ย
ไหนๆก็มาเมืองไทยแล้วผมชอบปูผัดผงกะหรี่ของไทยมากเลย
โอ้
진짜 좋아해요. 그래서 한국에서도 자주 배달시켜 먹고 그래요.
ผมชอบจริงๆครับผมแบบถึงกับขั้นต้องสั่ง Delivery มาทานที่บ้านนะครับ
อร่อยจริงๆมาเมืองไทยได้กินหรือยังครับปูผัดผงกะหรี่ครั้งนี้
아니 먹어보고 싶었는데 메뉴에 없더라고요, 어제. 그래서 아쉬웠어요.
ครับก็จะตั้งใจจะทานเลยครับแต่ว่าเมื่อวานนี้มันไม่ได้อยู่ในเมนูก็เลยรู้สึกเสียดายมากเลยครับ
วันนี้ต้องจัดแล้ววันนี้ต้องจัดแล้ว
아, 좋습니다. 그리고 한 번은 엄마가 직접 요리해 주신
เด็ก
แต่ว่ามีครั้งหนึ่งครับที่คุณแม่ของผมเนี่ยทำให้ทานด้วยมือของเขาเองเลยครับปูผัดผงกะหรี่เนี่ยครับ
รสชาติเป็นยังไงครับที่โอม่าทำกับเมนูที่เมืองไทยแตกต่างกันไหมครับ
오.
แตกต่างกันไหมครับเหมือนกันไหมครับเหมือนกันไหม
뭐 둘 다 맛있었습니다.
อร่อยทั้งคู่ครับ
일단 뭐 칭찬이면 사실 다 좋은 것 같긴 해요.
จริงๆถ้าเป็นคำชมก็ดีหมดแหละครับ
<laughs> 칭찬 듣는 거 좋아해가지고.
เพราะว่าผมเป็นคนชอบได้รับฟังความชมครับ
หล่อไหมครับ เก่งไหมครับ
ขอบคุณครับ
มีพลังเลย <laughs> มีพลังเลย
올 연말쯤에 이제 아일랜드라는 작품이 이제 나올 것 같은데요.
네.
네, 요한이란 캐릭터로 네, 했는데 재밌게 <laughs> 봐주셨으면 좋겠습니다. 기대 많이 해주세요.
ช่วงปลายปีนี้ครับจะมีผลงานที่ชื่อว่า Island ออกมานะครับแล้วก็ผมรับบทบาทชื่อว่าโยฮันนะครับก็หวังว่าทุกคนก็คงจะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ
네.
ค่ะ
ชาอึนอู
ใช่นะคะปลายปีนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่มาให้แฟนๆติดตามนะคะ
น่ารัก อืม ใช
คือตัวจริงนี่ออร่ามากก็สูงนะคะแบบ
่ อ๋อ
เหมือนหลุดออกมาจากแบบการ์ตูนนะแม่
โอ้ย
จริงหล่อมากเลยนะคะ
เฮ้ยเกิดเร็วไปหน่อยจริงๆดิฉันเนี่ย
ค่ะ เราจะได้ไปกรี๊ดใช่ไหมแม่เขาคงไม่แบบว่าเลือกเราเป็นแฟนแน่เลยโอ้ค่ะ
<laughs> ใช่ เออค่ะ
แต่ก่อนจากไปนะคะ นี่เลยโปรโมชั่นดีๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ DB9 นะคะเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีค่ะดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะคะตอนนี้นะคะกาดอย่าตกนะคะโควิดยังอยู่กับเรานะคะถ้าภูมิดีนะคะอุ้ยรับรองค่ะเราแข็งแรงแน่นอนค่ะ
ค่ะ
DB9 นะคะโปรโมชั่นนะคะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟกระชายขาวอีก10ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทันได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟกระชายขาวอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 026669456 รวมไปถึงสแกน QR code ก็ได้หรือว่า
อื
add ไลน์ก็ได้
ม
Maya Life นั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ